นี่ครับ
ก็ไม่แห่มาแค่
นกจันเองครับนี่
ของมันเยอะ ของมันเยอะไม่มีคนทำเนี่ย
จานนี้นกกี่เดือนนี่จาน
ไหน
นี่ตัวมุมเนี่ย
ก็เท่าตะ เป็นเป็นน้องของมึงอีก
เป็นน้องไอ้สิบแสน
เออ
ขึ้นละ
คือล้อ หมูกากากากเลยแต่มันเป็นของแกม แต่ซิปไอ้ตัวนี้ได้ได้ก่อนของมึง ประมาณสิบห้าวัน
ไอ้นี่ได้ก่อนตัวของผม
เออสิบห้าวัน
สวยครับสนับปีกสวยนกตัวนี้ครับดูครับ
นี่
คืนแล้วคู่ทั้งคืนครับแต่ว่านกอายุกงน้อยครับยังไม่ฝึกครับ นี่ด
นี่นี่เขาจะมาขอซื้อสองพันเนี่ย
ู ดูครับ
นี่
นี่ครับ
วาลิเจ็ดขอซื้อสองพันไม่กล้าขาย
เดี๋ยวรอดู
โอ้ไม่กล้าขายหรอกจ้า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 
สามกุ๊ก สามกุ๊กผมว่าผมมาแบ่งสามกุ๊กเข้าเข้าไปนี่
เอ อ
นี่
ในสวรรค์เลยเนี่ย
อันนี้กี่กุ๊กเนี่ย
ฮะ สองคู่แกม
สองกุ๊กแกม
อืม แต่เขาขอซื้อสองพัน
นกอายุหลายนะ
ไหนนกอายุน้อยๆเดี๋ยวเขาติดมองสวรรค์อาจารย์
โอ
อาจารย์เนี่ยเอามาให้ครูหรอกเด้นี่
้ นี่นะ
เออ ได้สี่ห้าปีนี่
มันนก สนับปีกสวยนกใหญ่ด้วยเนาะ
ว้ายมันร้องออกที่น่ะ
อุ้ย นี่สวยครับนกใหม่ครับไม่เพื่อครับนี่ดูครับ
มา
สนับปีกสวยมากครับนี่ จาน นี่นกนกไหนนี่
ฮะ
นกต่อยไหม
นกตัวไหนนกได้มาบังใต้อ้วนไอ้มอสไอ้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 บอสไอ้บอสไอ้ตัวอ้วนน้องแกไอ้ดอสซี่นั่น
นี่นะ
เขาแก่
คารมไหมนี่
เขาล้มไหมตัวนี้
โอ้โห
แต่คือว่า มันลบมันเป็นสิวกูเอาไอ้
สวยครับนกตัวนี้ครับ
กระมัดตะปาป้อนมัน นี่ อาจารย์ชอบตัวนี้
นี่ครับเขาชอบตัวนี้ครับนี่
นี่อาจารย์ชอบตัวนี้อาจารย์เองนะ
ครับ
เพราะว่ามันเป็นสอยพนมอาจารย์ว่ามันเป็นอะไรให้
สวยไหนวะสวย
สอยคอมันน่ะเหรอ
สวยคอพนมเม็ดใหญ่
เออ มันขันแล้วแต่กู
สวยคอพนมอ๋อเลี้ยงหลังครับ
อ่า
สอยคอเลี้ยงหลังครับเลี้ยงพนมครับนี่
นี่แหละอาจารย์มึงจะให้ขายเป็นเนี่ยขาดวะ อาจารย์หวงเลยตัวนี้
สนับปีกสวย หลายเดือนยังนก
สวยงาม ฮะ
นกหลายเดือนยัง
ก็ไล่ๆกันนั่นแหละ
นกหกเดือนห้าเดือน
นกไม่มีจบขวบในตัว
ครูยังจดครูไหม แต่แต่ไม่
ไม่คูพวกนี้ไม่คู
ไม่เคยจด
อืมไม่เคยจบ
อ๋อ
แต่ไม่ขายขายยังวะ
ครับ ชอบครับชอบนกตัวนี้
นี่ เขาเก็บเด็ดเนี่ยไอ้บอสเอาไปเสียงใหญ่นี่เสียง
ครับ
น้อยเสียงน้อยกลาง
ชอบครับ
มันขึ้นเลยเด้เนี่ย
ไม่เลี้ยงบอกเด้อตรงตัวนี้เด้อ
นะ เอาไปทั่ว
นก นกสีจางแต่ว่าจะเอาไปทำให้ครับผม ผมชอบเลี้ยงแต่ว่า ไม่มีเวลาต่อ
ก็เอาไปทั่วเอา เอากูไม่ได้หัวมึง
กี่กุ๊กกี่กุ๊ก
กูเดี๋ยว ไม่ได้หัวมึงเอาไปเอาไปเลย
ครับเดี๋ยวผมเอาวันหลังเดี๋ยวผมเอาวันนี้ผมเอาสามกุ๊กไปก่อนมาผมนำไปดูสามกุ๊กครับนี่ นี่ครับ
สามกู้ไปปล่อยให้ติดตื่น
คุณจะชอบครับนี่ สามกุ๊ก นี่ครับสนับปีกสวยมากครับ
สวยสามกู้มันสวยนก นกก็ยังสวยแต่กูไม่รู้นะ
สวยมากครับ แต่ผมอาจคิดว่าผมภาวนาเป็นตัวเมียนี่ ดูครับ
ก็เนี่ยกูเอามองสวรรค์กลางอยู่นั่น
ครับลูก สามกุ๊กเต็มครับ
เออ มันขันสามกุ๊กเต็มมัดเองอยู่ตะกูมันก็ขัน
นี่ครับผมแบ่งเข้าไปวันนี้ครับโอเคครับรอชมครับ ฝากติดตามนะครับสำหรับพรานเมย์สายล่าครับ โอเคครับ สวัสดีครับ